สวัสดีครับพบกับรายการ JK.TV นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมารีวิวเกมเถ้าแก่น้อย ภาค Space Station เหมือนเดิมครับ แต่เป็นตอนที่ 2 สถานีบริการบนอวกาศ นี่ครับ เขาบอกว่าเล่นสามารถเล่นรวมกันได้ด้วย ฮะ อันนี้เมื่อภาคตอนที่ 1 แล้วนะครับ งั้นเรากลับ โอเคนะครับ ออกนอกโลกไปสักหน่อยจะไปแวะไปดาวไหนบ้าง ไปดาวใกล้ๆ ระบบสุริยะแปลกนะครับ เนี่ย ดูตามตรงนี้ครับ โอ้ยโอเคครับ นี่ครับ ไอ้รูปแดงๆปื้นติ๊ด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 เนี่ยครับ ดาว โอ้ดาว ดาว ดาวแรกที่ผมไปสำรวจ เอ้ย ไม่ใช่ ไปตั้งอาณานิคมตรงนี้นะครับ ยิ่งลงแล้วนะครับ โอ้แร่ผุดเพียบเลยครับ โอเคนะครับ
Water fill up.
เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้ครับ สร้างอะไรสักหน่อยโอเคนะครับ เราก็มาต่อกันบ้างครับ เราจะสร้างอะไรดี เราจะสร้างอาคารที่พักกันต่อ
อาคารที่พักแบบที่สองอาคารที่พักแบบที่สี่
แบบที่ 4 ครับ ตังเพียบ ตังน้อยลงเหลือ 20,000 นะครับ แต่ว่าช่างหัวมันนะครับตังสำคัญตรงไหน
อาคารที่พักแบบที่สี่
นี่ครับ
อนุสาวรีย์เถ้าแก่น้อย
อนุสาวรีย์เถ้าแก่น้อย เอ้ย มีมนุษย์ต่างดาวจะเช็คเอาท์ มีอยู่ 2 คน ต้องทำการคำนวณ วิธีคิดนะครับ 20 บวก 20 บวก 20 ถึง 4 ครั้ง คิดง่ายๆ ก็เอา 20 คูณ 4 เท่ากับ 80 นั่นเองครับ ลบกันก็คำตอบนี้ ง่ายจริงๆ ก็จะตอบ5ท่านี้ อุ้ย อุ้ย หลุด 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 หลุด
โอ้เย้ใช่เลยครับ
โอ้โหโอ้โห เผลอกดทั้งนั้น อย่าคิดว่าถูกนะครับ เหมือนกันครับ โอ้
นั่นแหละใช่เลย
นั่นแหละใช่เลย เป๊ะๆ ได้ตังมาด้วยครับ ไม่สร้างนานจังเหรอ นี่ครับ อุ้ย มีคนมาเช็คเอาท์อีกแล้ว รับรองเงินได้เงินเยอะ
นั่นแหละ ใช่เลย
แน่นอนครับแต่ว่าแบบที่ 1เนี่ยจะได้น้อย แต่แบบที่ 6น่ะได้เยอะมาก ต่อมานะครับผมจะสร้างอาคารที่พัก
อาคารที่พักแบบที่ 5
แบบที่ 5นะครับ แบบที่ 5แบบที่ 5
อาคารที่พักแบบที่ 5 อาคารที่พักแบบที่ 3
หน่วยซ่อมบำรุง
นี่นะครับไหนซ่อมบำรุงยานอวกาศ ไม่มีอะไรเลย
สถานีวิจัยและพัฒนาแหล่งอาหารและออกซิเจนสถานีวิจัยและพัฒนาแหล่งอาหารและออกซิเจน
รู้นี่ว่า ยูนิตนี้เต็มแล้วสวย
ร้านจำหน่ายพลังงานเชื้อ
ไปร้าน
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
รับอะไรดีครับเอาไป เอาไปเลยเมื่อตอนแรกผมงงครับเผลอไปกดตกลงซวยเลย จึ๊บ พอหรือยังฮะมนุษย์ต่างดาวจริง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
อ้าวมาอีกอะ โอ้
ให้บริการไม่
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
มาอีกอะ อ่ะ โอ้ยขออนุญาตนะมนุษย์ต่างดาว ขอเติมน้ำสักหน่อย
เก่งมากครับ
น้ำเชื้อเพลิง สำเร็จ ตกลง
ขอบคุณที่มาอุดหนุนสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
มาอีกอะ โอ้โห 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 โอ้โหเรียบร้อย
ขอบคุณที่มาอุดหนุนสวัสดีครับ
เอ้า
รับอะไร
พอ มาจังเลยขาประจำเนี่ย
ร้านจำหน่ายพลัง
ขาประจำ เดี๋ยวเติมน้ำสักหน่อยน้ำเชื้อเพลิงเพราะว่า มีอยู่นิดเดียวเองครับ
นั่นล่ะ ถูกเผงเลยครับ
เติมได้เยอะครับ ขาประจำครับมนุษย์ต่างดาว เติมเยอะๆ
เก่งมากครับน้องๆคนเก่ง
นี่ครับ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
อย่าเพิ่งมามนุษย์อย่าเพิ่ง
โอ้โห สุดยอด ถูกต้องนะครับ
โอ้ยขอร้องให้อย่าเลย
สถานีจำ
ว่านะครับ เฮ้ย ดูดาวนี้จนเบื่อแล้วเราไปออกเดินทางแต่ เติมพลังงานสักหน่อยเดี๋ยว หมดกลางทางซวยเลย ออกเดินทางพลังงานเต็ม 100% วิว ยานโคตรเท่เลย เป็นย ไปดูดาวนี้สักหน่อยครับ นี่ โอ้จักรวาลนะแสนกว้างใหญ่ไพศาลโอ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตระวังไว้ให้ดีเฮ้ย เฮ้ยเฉียวเฉียว อยากรู้ว่าตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอ้ยโลกโลกโลกไม่ไปครับ โอเค เฮ้ยอุกกาบาต no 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 ดาวด้วยความเร็วเหนือแสงวิวโอ้ ดาวหนังเอ้ยยานหนังหลุดเลย นี่ถึงแล้ว ดาว MK 123ว้าว แปลกยังไงดาวนี้ ดาวนี้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแร่ผุดนิดเดียว โอ้โห ดาวนี้เจริญรุ่งเรืองผมแค่มาแวะดูดาวเฉย เป็นดาวอื่นที่ไกลสุดๆของระบบสุริยะในเกมนะครับไม่เรื่องจริงนะครับ ขับให้เร็วสุดๆเลยนะครับ นี่ครับวงโคจรเส้นสีแดงๆตรงอะไรวะ นั่นนะครับนี่ครับตรงจุดเส้นสีแดง จะเป็นวงโคจรของดาวเคราะห์แต่มันไม่โคจรเลยไม่มีดวงอาทิตย์ด้วย ว้าวแปลกเนาะ นี่จะถึงแล้ว เฮ้ยแมงวัน โทษนะแมงวัน โอ้มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ผมแค่มาแวะสำรวจดาวเฉยๆนะครับผมต้องขอจบรายการเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ